Come learn and practice speak English. มาเรียนรู้ฝึกพูดภาษาอังกฤษกันค่ะ Good morning, my love. อรุณสวัสดิ์ที่รัก Are you awake yet, darling? คุณตื่นนอนหรือยังที่รัก I'm awake, my darling. ฉันตื่นนอนแล้วที่รักของฉัน How are you today, darling? คุณเป็นอย่างไรบ้างวันนี้ที่รัก I'm fine, my darling. ฉันสบายดีที่รักของฉัน And how are you today, darling? แล้วคุณล่ะ เป็นอย่างไรบ้างวันนี้ที่รัก I am fine, darling. ฉันสบายดีที่รัก What are you doing, darling? คุณกำลังทำอะไรอยู่ที่รัก I'm thinking about you, my darling. ฉันกำลังคิดถึงคุณที่รักของฉัน Are you telling the truth? คุณพูดจริงใช่ไหม Yes, I'm telling the truth. ใช่ ฉันพูดจริงๆ Did you really say that? คุณพูดจริงๆใช่ไหม Yes, I really mean it. ใช่ ฉันพูดจริงๆ I love you, darling. ฉันรักคุณที่รัก I want you to love me like this forever. ฉันขอให้คุณรักฉันแบบนี้ตลอดไป Yes, I will love you like this forever. ใช่ ฉันจะรักคุณแบบนี้ตลอดไป Have you had breakfast yet, darling? คุณทานมื้อเช้าหรือยังที่รัก I have eaten. ฉันทานแล้ว Have you eaten yet? แล้วคุณทานหรือยัง I drink coffee. ฉันดื่มกาแฟ Are you going to work today? วันนี้คุณไปทำงานไหม Today I have to go to work. วันนี้ฉันต้องไปทำงาน Today I don't have to go to work. วันนี้ฉันไม่ต้องไปทำงาน Why don't you go to work? ทำไมคุณถึงไม่ไปทำงาน Today I'm on vacation. วันนี้ฉันลาพักร้อน How many days do you take leave? คุณลากี่วัน I'm off for 3 days. ฉันลา3 วัน Where are you going? คุณจะไปไหน I'm going to Krabi. ฉันจะไปกระบี่ What day are you going? คุณจะไปวันไหน I will go tomorrow. ฉันจะไปพรุ่งนี้ What time are you going? คุณจะไปกี่โมง I will go at 7 o'clock. ฉันจะไป7โมง How are you going? คุณจะไปยังไง I will travel by plane. ฉันจะเดินทางด้วยเครื่องบิน I wish you safe travel. ฉันขอให้คุณเดินทางปลอดภัย Thank you for the wishes. ขอบคุณสำหรับคำอวยพร Are you there yet? คุณถึงหรือยัง I have arrived. ฉันถึงแล้ว I haven't arrived yet. ฉันยังไม่ถึง Are you safe? คุณปลอดภัยไหม I'm safe. ฉันปลอดภัย I am worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณ Thank you for worrying about me. ขอบคุณที่เป็นห่วงฉัน Where in the world are you? คุณอยู่ส่วนไหนของโลกใบนี้ I'm always worried about you. ฉันเป็นห่วงคุณเสมอ Thank you. I love you. ขอบคุณ ฉันรักคุณ Thank you for filling my life with new things. ขอบคุณที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตใหม่ให้ฉัน I am the same with you. ฉันก็เช่นเดียวกันกับคุณ I wish that we both have love for each other. ฉันขอให้เราสองคนมีความรักให้กันและกัน Forever. ตลอดไป I hope so. ฉันหวังว่าเช่นนั้น Have you returned yet? คุณกลับหรือยัง I'm returning. ฉันกำลังกลับ Are you close yet? คุณใกล้ถึงหรือยัง I almost there. ฉันใกล้ถึงแล้ว Are you there yet? คุณถึงยัง I have arrived. ฉันถึงแล้ว Come pick me up. มารับฉันด้วย You don't have to pick me up. คุณไม่ต้องมารับฉัน I took a taxi back. ฉันกลับรถแท็กซี่ I have arrived home now. ฉันถึงบ้านแล้ว Are you tired? คุณเหนื่อยไหม Very tired. เหนื่อยมาก You go to rest first. คุณไปพักก่อน I pack up first. ฉันเก็บของก่อน I can keep it for you. ฉันเก็บให้คุณได้ Thank you. It's okay. ขอบคุณไม่เป็นไร I help you collect. ฉันช่วยคุณเก็บ Thank you. You are always lovely to me. ขอบคุณ คุณน่ารักกับฉันเสมอ You can go take a shower now. คุณไปอาบน้ำได้แล้ว Get dressed. แต่งตัว Come eat. มาทานอาหาร หรือมากินข้าว Get a rest. ได้พักผ่อน Tired all day. เหนื่อยมาทั้งวัน You can rest now. พักผ่อนได้แล้ว I will believe you. ฉันจะเชื่อคุณ I'm going to rest first. ฉันไปพักผ่อนก่อนนะ You are welcome. เชิญคุณตามสบาย Do you want me to send it to you? ให้ฉันไปส่งไหม It's okay. I can go. ไม่เป็นไร ฉันไปได้ Let me send it. ให้ฉันไปส่งนะ Stay here. I can go by myself. อยู่ตรงนี้ ฉันไปเองได้ Please let me take it to you. ให้ฉันไปส่งเถอะนะ Okay. ก็ได้ Have you ever been here? คุณเคยมาที่นี่หรือไม่ I never been here. ฉันไม่เคยมาที่นี่ And have you been here before? แล้วคุณล่ะเคยมาที่นี่มาก่อนหรือไม่ No, I never have. ไม่ ฉันไม่เคยมา Would you like something to drink? คุณอยากดื่มอะไรไหม I want to drink coconut water. ฉันอยากดื่มน้ำมะพร้าว So what do you want to drink? แล้วคุณล่ะอยากดื่มอะไร I want like you. ฉันต้องการเหมือนคุณ You wait here. รออยู่ตรงนี้ก่อน You sit here and wait. คุณนั่งรออยู่ตรงนี้ก่อน Where are you going? คุณจะไปไหน I'm going to order coconut water. ฉันจะไปสั่งน้ำมะพร้าว I'm going too. ฉันไปด้วยค่ะ ฉันไปด้วยครับ No, you sit here and wait. ไม่ คุณนั่งรออยู่ที่นี่ No, I'm going too. I don't like being alone. ไม่ ฉันไปด้วย ฉันไม่ชอบอยู่คนเดียว You follow me. คุณตามฉันมา You come with me. คุณมากับฉัน You hold my hand. คุณจับมือฉันไว้ You hold out your hand. คุณยื่นมือมา Are you ready? คุณพร้อมยัง I am ready. ฉันพร้อมแล้ว Ready, let's go. พร้อมแล้วไปกัน Do you like? คุณชอบไหม I like very much. ฉันชอบมาก I do not like. ฉันไม่ชอบ Why don't you like it? ทำไมคุณถึงไม่ชอบ I can't tell. ฉันบอกไม่ถูก I know I don't like it. ฉันรู้ว่าฉันไม่ชอบ I just don't like it. ไม่ชอบก็เท่านั้นเอง Do not have anything. ไม่มีอะไร Nothing much. ไม่มีอะไรมากมาย Do you remember? คุณจำได้ไหม About what? เรื่องอะไร You don't remember, do you? คุณจำไม่ได้ใช่ไหม Yes, many things I can't remember. ใช่ หลายเรื่องฉันจำไม่ได้ The first day we met. วันแรกที่เราพบกัน I would like to end the clip here. ฉันขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you soon. แล้วพบกันใหม่ Thank you for clicking follow. ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ